สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้คือเก่าจ้ะพี่น้องมาหาก่อนเวลาจะไปทำงานคือเก่า มื้อหนึ่งนี่ก็เฮ็ดสองอย่างพี่น้อง มื้อหนึ่งนี่ก็จะก่อนที่จะข่อยไปทำงานออกไปทำงานข่อยก็ต้องมาอัดคลิปมาหาหมู่เจ้าก่อนจ้ะคิดฮอดเนาะคือว่ามันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นงานอาชีพหนึ่งนะพี่น้องที่เฮาต้องมาอัดคลิปลง YouTube เพราะว่ามันเคยเฮ็ดประจำประจำทุกมื้อทุกมื้อแล้วมื้อใดมันบ่ได้เฮ็ดมันรู้สึกบ่สำบายใจนะพี่น้องอย่าสิว่าแต่ว่าเป็นห่วงแบบว่ากลัวจะไม่ได้เงินกลัวจะไม่ได้รายได้เด้อพี่น้อง คือว่าเฮาเคยเฮ็ดทุกมื้อจั่งซี้นะมื้อหนึ่งเฮาเซาเฮ็ดไปจั่งซี้เฮาบ่ได้มาเว้าเฮาบ่ได้มาเว้าหน้ากล้องจั่งซี้มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันขาดอะไรไปสักอย่างพี่น้องข้อยเฮ็ดมาก็ปีกว่าแล้วนะเฮ็ด YouTube มานี่ปีกว่าปี5เดือน6เดือนแล้วจ้ะเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วพู้นหนาวพี่น้องข้อยอยู่ในร่มข้อยหนาวบ่รู้ว่าออกแดดนี่หน้าข้อยสิม่วนโอกโลกบ่เพราะว่าข้อยทาแป้งแต่งหน้าเพิ่งเสร็จข้อยอยู่ในร่มบ่ได้ข้อยหนาวมื้อนี้ก็อากาศก็จะเย็นนิดนึงนะพี่น้องลืมใส่เสื้อแขนยาวออกมา กะอย่าเพิ่งว่าให้ข่อยเด้อจ้าว่าข่อยถ่ายแต่มุมเก่าๆเดิมๆ <laughs> ให้หมู่เจ้าเบิ่งเพราะว่าข่อยบ่มีหม้องไปอีหลีพี่น้องข่อยมีแต่นี่ล่ะข่อยมีแต่อันเดี๋ยวเด้อลมมันมาเดี๋ยวหมู่เจ้าสิบ่ได้ยินข่อยบ่มีหม้องไปอีหลีพี่น้องข่อยมีแต่หม้องนี่ล่ะหน้าบ้านข่อยหน้าบ้านข่อยแล้วก็ในบ้านข่อยแค่นั้นล่ะที่ข่อยจะมาถ่ายคลิปเพราะว่าวันหยุดข่อยก็บ่ได้ไปไสข่อยก็อยู่แต่บ้านแล้วก็ก่อนที่ข่อยจะไปทำงานข่อยก็เอามาเว้าก็เลยต้องออกมาเว้าแค่นี้อย่าเพิ่งว่าให้ข่อยเด้อว่ามีแต่มุมเก่าๆภาพเก่าๆเนาะก็ขออภัยโอ้ยลมอันมาว่าเรื่องด้วยศัลยกรรมพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องศัลยกรรมสู่ฟังศัลยกรรมความสวยความงามนี่ล่ะอันข่อยคิดว่าข่อยไปไทยนี่ข่อยสิไปเสริมจมูกหมู่เจ้าว่าจั่งใดหมู่เจ้าว่าสิคือบ่บางคนเสริมมากอะดูบ่ดีก็มีเดะบางคนเสริมมากก็ขี้ร้ายกว่าเก่าก็มีหมู่เจ้าว่าข่อยเสริมแล้วข่อยสิดูดีขึ้นบ่ อันข่อยเป็นคนที่ทำโตบ้านๆก็จริงอยู่พี่น้อง แต่ว่าข่อยก็มักสวยมักงามอยู่เด้เออ เห็นว่าก็ได้ ข่อยนี่เป็นคนที่ถ้าชอบอะไรแพงข่อยก็ซื้อพี่น้อง ถ้าข่อยมักนะ ถ้าข่อยบ่มัก ถูกปานใด หรือราคาส่ำใดแบบข่อยบ่มัก ข่อยก็บ่ซื้อพี่น้อง ถูกปานใดถ้าข่อยบ่มักข่อยก็บ่ซื้อ ข่อยเป็นคนแบบนี้ ข่อยบ่แม่นคนที่แบบว่า จะเป็นคน ขี้เหนียวประหยัดนะพี่น้อง คือว่าข่อยประหยัดแต่เรื่องที่ข่อยประหยัดอันใดบ่มักข่อยบ่ซื้อจั่งซี้นะ เออ ข่อยคิดว่าข่อยอยากไปเสริมดั้งพี่น้อง อยากไปเสริมจมูกเพราะว่า ดังข่อยนี่มันเป๋แรงเออ มันเป๋แบบ แนมทั้งข้างเนี่ย แปลาบซาบบ่มีหยังเลยจ้ะพี่น้อง แปแล้วก็สั้นพร้อมคือดังหมูนี่ ข่อยก็เพิ่งมาสังเกตโตเจ้าของตอนข่อยเฮ็ดคลิปวิดีโอนี่ล่ะ มาเพิ่งมาสังเกตตอนข่อยเฮ็ดคลิปวิดีโอลง YouTube เลยพี่น้อง เออ ข่อยมาสังเกตข่อยมานั่งเบิ่งคลิปเจ้าของ ข่อยว่า โอ้ย อีนี่มันคือดังเมียบคักแบบแม่แท้วะ ข่อยเพิ่งมาสังเกตตอนนี้พี่น้องแต่กี้ข่อยบ่รู้เด้ว่าดังข่อยสิเมียบขนาดนั้น เฮาแนมเบิ่งทางตรงเนาะ เฮาจะเบิ่งบ่ออกปานใดพอเฮามาเบิ่งทางข้างบัดทีนี้ โอ้ย มันแบบว่ามันเสมอไปกับหน้าเลยนะพี่น้อง เออข้อยก็เลยอยากไปเสริมอยู่เด้ ข่อยคิดไว้ว่าข่อยกลับไทยข่อยสิไปเสริมอยู่พี่น้อง เออ แล้วก็ ผัวข่อยคือกันแต่กี้ห้ามเด้พี่น้อง ห้ามบ่ให้ไปเสริม คือว่า ทุกอย่างเกี่ยวกับศัลยกรรมเนาะตอนคบกันแล้วก็ตอนมาอยู่นี่ใหม่ๆ ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมเพิ่นจะห้าม ห้ามทุกอย่างว่าถ้าข่อยไปเสริมนี่เราเลิกกันเพิ่นว่าพี่น้อง เออ แต่ว่า ทุกมื้อนี่ อนุญาตทุกอย่างจ้ะ เออ เธออยากเฮ็ดอิหยังก็ไปเฮ็ดโลดว่าซั่น ไปเฮ็ดนม สิไปเฮ็ดดัง สิไปอิหยังก็แล้วแต่ ไปเฮ็ด เฮ็ดได้บ่ห้าม บ่แม่นว่าจะเอาเงินผัวไปเฮ็ดเด้พี่น้อง เงินข่อยนี่ล่ะ เออ เงินข่อยทำงานหาได้นี่ล่ะ อัน ข่อยมีอันเทคนิคอิหยังที่เว้าให้ผัวข่อยยอมให้ข่อยไปเฮ็ดว่าติ สิมาเว้าสู่ฟัง คือว่า เฮาอยู่นำกันน่ะเนาะ เฮาก็เปิดใจคุยกันแบบหลายๆเรื่องหลายๆราว ข่อยว่า เป็นหยังเราต้องเอาเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่น้อยมาทะเลาะกันนะพี่น้อง เรื่องมันบ่เป็นเรื่องต้องเอามาทะเลาะต้องเอามาเว้า เฮาน่ะเฮ็ดทุกมื้อนี้ ให้มันดีที่สุด แล้วก็เฮ็ดอิหยังก็ได้ที่ให้เฮามีความสุขเฮ็ดให้คนที่เรารักและรักเรามีความสุขเนี่ยพี่น้องคุยกันกับผัวเฮากับผัวข่อย <laughs> ข่อยคุยกันกับผัวข่อยแบบนี้ล่ะผัวข่อยก็คิดคือกัน เพราะว่าชีวิตคนเฮาน่ะ มันสั้นพี่น้อง บ่รู้ว่ามื้ออื่นเฮาสิมีชีวิต เฮาสิตื่นขึ้นมาบ่ว่าซั่นเถาะจักเฮาสิตายสิยังมื้อใดก็บ่รู้คือกัน เพราะฉะนั้นพี่น้อง ข้อยคิดว่าจะเฮ็ดอิหยังก็ได้ ที่เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขต่อไปนี้คือว่า ข้อย ไม่แคร์ว่าซั่นเถาะว่าคนรอบข้าง สิคิดจั่งใดข้อยจะเฮ็ดตามที่ข้อยมีความสุขพี่น้องข้อยคิดแบบนี้นะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดสิตัดสินจั่งใดก็ช่างจ้ะความคิดเห็นไผความคิดเห็นมันเนาะแต่ว่าความคิดเห็นข้อยเป็นแบบนี้ ข้อยคิดว่าอยากทำอิหยังก็ได้ที่ให้ครอบครัวให้คนที่เรารักแล้วก็ตัวข้อยมีความสุขพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้หวังว่าจะเข้าข้างตัวเจ้าของมีความสุขอย่างเดียว อันนี้คือว่าครอบครัวเราพร้อม อิหยังที่จะให้เขามีความสุขข้อยจะเฮ็ดพี่น้องต่อไปนี้คือว่า ข้อยไปเบิ่งข่าวทุกเรื่องที่อยู่เมืองไทย ไปเบิ่งข่าว เรื่องการ เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะมันก็เฮ็ดให้มาสอนข้อยเฮ็ดให้ข้อยคิดว่า เราตายไปแล้วเราบ่สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง ตายไปแล้วทุกอย่างคือว่ามันเฮ็ดอิหยังบ่ได้แล้วคนมันตายไปแล้วเราจะคิดเสียดายเราจะคิดเสียใจ ก็บ่รู้ว่า <laughs> ตายเป็นผีแล้วจะคิดไปหรือบ่แต่ว่าข้อยคิดณตอนนี้คือว่า ข้อยอยากเฮ็ดในขณะที่ข้อยยังมีชีวิตอยู่ เนาะจ้ะพี่น้องก็เลยเว้าสู่กันกับผัวเว้าคุยกันผัวก็เลยตกลงโอเคว่าอยากเฮ็ดอิหยังก็ไปเฮ็ดคือกันกับผัวข้อยคือกันจ้ะพี่น้องข้อยว่าเจ้าอยากเฮ็ดอิหยังเจ้าเฮ็ดไปโลดที่ทำให้เจ้ามีความสุขแล้วก็บ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะพี่น้อง นั่นล่ะชีวิตข้อยกับผัวข้อยก็เลยแบบ อยู่นำกันทุกมื้อแบบ ปล่อยแบบไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยเด้อพี่น้องปล่อยแบบว่าผู้ใดจะเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปว่าแต่เจ้าของมีความสุขบ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะพี่น้อง นั่นล่ะมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่าผัวข้อยก็มักดังข้อยอยู่เดะเพิ่นว่าดังข้อยเป็นตาฮักเพิ่นว่า เพิ่นว่าเธอจะไปเฮ็ดอิหยังว่าซั่น แต่กี้นะเพิ่นว่าเธอจะไปเฮ็ดอิหยังดังเธอนี่มันน่ารักแล้วว่าซั่นมันสวยแล้วเพิ่นว่า เงิดหลาย มาหาตั๋วกันเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดดอกอยากได้ดังใหญ่ๆเพิ่นว่ามีแต่คนอยากได้ดังน้อยๆคือเธอนี่ล่ะเพิ่นว่ามันน่าฮักแล้วจั่งซี้เพิ่นว่า <laughs> โอ้ก็บ่เชื่อเธอเด้อว่ะอย่ามาหาตั๋วกัน <laughs> ก็เลยนั่นล่ะจ้ะพี่น้องก็เลยมี plan กลับไทย ก็จะไปเฮ็ด แต่ข้อยก็ย้านเจ็บอยู่เดะ ย้านเจ็บเพราะว่าได้ยินเขาว่า ฉีดยาชาเนาะถ้าฉีดยาชานี่มันจะเจ็บแรงพี่น้อง มันจะเจ็บมากๆเจ็บร้ายกว่าเสริมนมพู้นเขาว่าเสริมรูดัง แม่นบ่ ก็ย้านอยู่เดะแต่ว่าก็ช่างเพื่อความสุขของเราเนาะพี่น้อง ข้อยจะเป็นคนเว้าไวเด้อจ้ะเป็นคนเว้าไวก็ผู้ใดฟังบ่ทันก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เป็นคนเว้าจั่งซี้ล่ะ คือว่าเฮาปรับเปลี่ยนตัวเจ้าของบ่ได้เนาะ คือว่ามันเป็นนำสันดานแล้วซั่นเถาะ สันดานเฮามันแก้บ่ได้เด้พี่น้อง ถ้ามันแก้ได้อยู่ อาจจะแบบว่านิดๆหน่อยๆ มาเว้านิดๆหน่อยๆ คือว่าแก้ได้แป๊บเดียว พอแต่ต่อไปมันก็ลืม มันก็กลับมาเป็นตัวเจ้าของคือเก่าพี่น้อง พยายามจะเว้าช้าๆแล้ว บ่เป็นหยังดอก ก็ขออภัยเนาะ ผู้ใดที่ฟังบ่ทัน จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะ ไปแล้ว ข้อยเมื่อย ข้อยเว้าไวหลายข้อยก็เมื่อย จะไปแล้วจ้า มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ